สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ อาจารย์ณฤมลไอริสไพยิปซีค่ะ หรืออาจารย์ณฤมลสอนอาชีพอิสระนะคะ บนโลกใบนี้มิติที่ 3 ค่ะ ทักทายกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์นะคะบอกว่าเราจะมาคุยกันในถึงเรื่องการตื่นรู้ของอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะและคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพูดถึงเรื่องของอาจารย์ซะมากกว่านะคะ เพื่ออาจจะมีบางคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แล้วจะบอกว่าเฮ้ยเหมือนกันเลย ความรู้สึกเดียวกันเลยนะคะ อาจจะทำให้เราไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ จากที่อาจารย์บอกว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่ได้รู้ว่าวันนี้เรานะคะได้รู้การตื่นรู้นะคะ ได้ตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เรานะคะเป็นใครมาจากไหนและมาทำอะไรบนโลกใบนี้นะคะสำหรับอาจารย์นะคะก็คือแนะนำตัวก่อนเนาะว่าอาจารย์นะคะเป็นอาจารย์ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอาชีพอิสระนะคะ คือบนโลกใบนี้นะคะ มันก็มีหลายๆอย่างเนาะที่เราจะต้องทำนะคะ บนโลกใบนี้ว่าเราจะต้องทำอาชีพอะไรนะคะ หรือเราจะต้องมีชีวิตแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็เป็นอาชีพของอาจารย์ที่ทำนะคะ และในส่วนถึงเรื่องการตื่นรู้นะคะ เพราะว่าจากจุดเริ่มต้นของอาจารย์นะคะ ก็มีการปฏิบัติธรรมมาก่อนหน้านั้นนะคะ และ ก็ได้ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ทำไมมันถึงมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์รวมกันนะคะ แล้วทำไมเราคือพูดง่ายๆเลยนะคะ ว่าอาจารย์มีคำถามให้กับตัวเองเสมอนะคะ ว่าวันนี้เราเป็นใครมาจากไหน แล้วเราจะต้องทำอะไรบนโลกใบนี้ แล้วทำไมเราถึงต้องมีความสุข แล้วทำไมเราถึงต้องมีความทุกข์ แล้วทำไมเรารู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็ได้ตื่นรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือการมีความสุขสนุกเบิกบาน แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนที่อาจารย์จะมาถึงจุดนี้ คิดว่าทุกคนนะคะ ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับอาจารย์นะคะ ก็คือตามหาตัวตนของตัวเองนะคะ ว่าวันนี้เรามีคำถามให้กับตัวเอง เมื่อทุกท่านมีคำถามนะคะ คำตอบก็จะมาหาทุกท่านนะคะ อาจจะมี ในเกี่ยวกับพวกตอนนี้ก็ในเรื่องโทรศัพท์เนาะ ก็อาจจะมี YouTube ต่างๆนะคะ ให้เราได้ศึกษาในเรื่องการตื่นรู้ ก็จะอาจจะมีกูรูหรือว่ามี คนหรือว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญก็ตามนะคะ ก็เราก็ได้ดูเหมือนเป็นไกด์ไลน์ให้กับเรา ซึ่งอาจารย์ก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาเราก็ต้องการที่จะหาคำตอบนะคะ เราก็ไปดูใน YouTube ต่างๆนะคะ แล้วก็เอามาเป็น guideline แล้วก็มาปฏิบัตินะคะ แต่ที่ได้ผลจริงๆนะคะ ก็คือของอาจารย์เนี่ยได้จากของ Wood Day นะคะ ซึ่งจะมีคำพูดของฮิลนะคะ หรือว่า human นะคะ ที่เป็นภาษาขึ้น เสียงฮิลแสงเลนะคะ ก็จะ เวลาเรานั่งสมาธินะคะก็จะพูดแต่คำว่าฮิวนะคะก็คือในคลิปต้นๆหรือคลิปแรกนะคะของอาจารย์ก็ได้ทำคลิปให้กับทุกท่านนะคะก็เข้าไปดูหรือว่าไปศึกษาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าแล้วแต่นะคะวิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละบุคคลถ้าท่านใดคิดว่าคลิปของอาจารย์นะคะมีประโยชน์หรือจะทำให้ทุกท่านตื่นรู้นะคะท่านก็ศึกษาไปกับอาจารย์ก็ได้แต่ถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่ามันไม่ใช่แนวหรือมัน ไม่ใช่ กับตัวเองนะคะก็ไม่ต้องดูนะคะของอาจารย์เนี่ยเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะถ้าท่านใดจริตเดียวกันกับอาจารย์ต้องการที่จะรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะแล้วก็ไม่ได้มีพิธีการอะไรมากเลยนะคะก็แค่ ตั้งจิตแล้วก็ฝึกพูดฮิวนะคะนั่งสมาธิแค่5นาที10นาทีก็ถือว่าเราก็จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนสำหรับคนที่ถ้าเข้ามาฟังในคลิปของอาจารย์แล้วจะมาคอมเมนต์อะไรที่มันรู้สึกว่า มันทำให้กำลังใจของอาจารย์เนี่ย ลดน้อยถอยลงนะคะก็อย่าทำดีกว่านะคะถ้าคุณดูคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนออกไปเลยหรือว่าออกจากคลิปของอาจารย์ไปได้เลยคุณก็ไปดูในสิ่งที่คุณชอบก็ได้นะคะอันนี้ต้องฝากไว้สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจหรือว่าไม่ชอบแต่สำหรับท่านที่ต้องการที่จะตื่นรู้จริงๆนะคะแล้วต้องการที่แบบไม่ต้องการที่จะมามีพิธีอะไรเยอะแยะนะคะง่ายๆสบายๆนะว่าวันนี้เราต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะเราต้องการที่จะมีความสุขบนโลกใบนี้เราต้องการมีอิสระเราต้องการมีชีวิตที่ดีนะคะก็ฟังคลิปของอาจารย์ได้นะคะเพราะอาจารย์ก็จะไม่ได้เอ่ยถึงหรือว่าเจาะจงไปในสิ่งที่บางท่านอาจจะรู้ฟังแล้วนะคะอาจจะรู้สึกว่ามันค้านกับตัวเองแต่สำหรับวันนี้คืออาจารย์จะมาพูดถึงในกรณีของอาจารย์ในการตื่นรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ผ่านมาทั้งหมดหรือประสบการณ์ทั้งหมดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกท่านนะคะได้ เข้ามาแล้วรู้สึกว่าฟังของอาจารย์รู้สึกว่าแบบง่ายๆสบายๆแล้วก็ไปด้วยกันนะคะโอเคก็ขอฝากไว้นะคะค่ะสำหรับในเรื่องของอาจารย์นะคะก็คือได้ก่อนที่จะมาจุดตรงนี้นะคะ เราก็ได้มาศึกษาหรือว่ามาเรียนกับกูรูหลายๆกูรูเพื่อที่เรารู้สึกว่ามันภายในอะค่ะมันต้องการที่จะรู้จริงๆว่าเราอะเกิดมาบนโลกใบนี้ มาทำไม นะคะแล้วเรามาทำอะไรนะคะอาจารย์ก็ได้ไปศึกษากับหลายๆกูรูหลายๆอาจารย์ก็เสียเงินหมื่นเงินแสนมาแล้วนะคะจน ก็ได้มาเรียนกับใน YouTube ก็มีหลายๆอาจารย์นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ชนาตาลีนะคะคุณมีมี่คุณแพรรี่นะคะแล้วก็ของบูสเดย์นะคะ ทุกๆในคลิปนะคะหรือว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะใน YouTube ต่างๆทุกท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาในเบื้องต้นได้นะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะค่อยๆศึกษาไปค่อยศึกษาไปนะคะแล้วก็มันก็จะมีพลังงานที่แบบอัปเดตให้กับเรานะคะว่าตัวตนของเราอ่ะ ใช่หรือไม่ใช่ตรงนั้นนะคะอันนั้นก็แล้วแต่ของแต่เขาเรียกว่าแต่ละ being หรือจิตวิญญาณของแต่ละท่านนะคะ จะพัฒนาตรงไหนนะคะมันก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะแต่ส่วนของอาจารย์เนี่ยก็คือจากที่เรียนนะคะหลักหมื่นหลักแสนนะคะแล้วก็ มาเรียนใน YouTube นะคะก็คือจนมาสุดท้ายนะคะอาจารย์ได้หยุดการที่จะตามหาครูบาอาจารย์มันคลิกตรงนี้มากกว่านะคะว่าเราเนี่ย มันก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ากว่าจะถึงตรงนี้ก็ต้องขอบคุณ YouTube ขอบคุณคุณครูผู้รู้ทั้งหลายนะคะที่มาให้เราได้ค่อยๆพัฒนาค่อยๆพัฒนาตัวเองนะคะจนถึงจุดจุดหนึ่งของอาจารย์นะคะซึ่ง บอกได้เลยว่ามันคลิกตรงนี้เราก็พยายามที่เหมือนเราพยายามที่จะต้องการเรียนรู้ นะคะเราก็ไปเจอท่านหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เรา อยากจะรู้ตัวตนของเราหรือเราเร่งมากไปนะคะเราไม่เป็นไปตาม เขาเรียกอะไรไม่เป็นไปตามจังหวะหรือไม่เป็นไปตามเหมือนค่อยๆเพราะว่ายังไงเราก็ตื่นรู้อยู่แล้วเราไม่ต้องเร่งรีบนะคะอาจารย์จะบอกได้เลยนะคะสำหรับท่านที่จะต้องการตื่นรู้นะคะคุณไม่ต้องเร่งรีบนะคะคุณค่อยๆนะคะค่อยๆศึกษาไปนะคะดูใครคุณสบายใจคุณดูนะคะแล้วก็ค่อยมาถามข้างในตัวเองนะคะซึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่าเป็นการที่คลิกสำหรับอาจารย์มากเลยนะคะสุดท้ายที่อาจารย์ก็ได้พยายามที่จะตามหาหรือไปดูของคนอื่นนะคะซึ่งบอกได้เลยว่ามันรู้สึกว่าวันนี้นะคะเรา ไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้ใครมาเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะคะ วันนี้นะคะเรานะคะมีครู ของเรานะคะของอาจารย์ก็มีของทุกคนก็มีทุกคนมีครูนะคะหรือที่เขาเรียกว่า higher self ของตัวเองอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะยังแบบเฮ้ยยังไม่ได้สื่อสารตรงนั้นอันนั้น ไม่เป็นไรค่ะมันไม่ผิดนะคะแต่ในกรณีของอาจารย์ก็คือจนถึงจุดหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ได้มาคลิกว่าวันนั้นแบบว่าโหเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าวีนกับตัวเองมากเลยฉันต้องการแบบรู้ว่าฉันเป็นใครฉันเป็นใครนะคะก็ไปเจอนะก็ไปเจอของอาจารย์อาจารย์หนึ่งนะซึ่งบอกได้เลยว่าอาจารย์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะซึ่งไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้นะคะวันนั้นนะคะเป็นวันที่ทำให้อาจารย์หยุดที่จะตามหาหยุดที่จะ เรียน กับคนอื่น หยุดที่จะเสียเงินนะคะ ไปเพื่อเสียเงินเพื่อที่จะไปเรียน นะคะ วันนั้นอาจารย์หยุดจนวันนี้ค่ะ อาจารย์ได้ตื่นรู้โดยที่ทุกวันนี้ รวมถึงวันนี้ที่ให้อาจารย์ได้มาอัดคลิปนะคะ วันนี้นะคะ คือ คุรุของอาจารย์อยู่ในตัวตนของอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ ทุกท่าน ได้ฟังอาจารย์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ อยากจะเรียนกับใคร คุณอยากจะดูคลิปของใครนะ คุณดูไปได้เลยค่ะ ศึกษาได้เลยนะคะ แต่สรุปสุดท้ายนะคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะ ข้างในภายในของคุณจะบอกว่าพอแล้วค่ะ พอแล้วไม่ต้องไปสรรหา ไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนนะคะ ถามภายใน ถามคุรุของตัวคุณเอง ซึ่งอยู่ในตัวของคุณนี่นะคะ ไม่ได้อยู่ไหนเลย สรุปเหมือนแบบเส้นผมบังภูเขานะคะ แต่ก็กว่าจะถึงจุดนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่า โอ้โห แบบ ไม่ได้เสียใจ แล้วก็ดีใจมากกว่านะคะ ที่วันนี้เราได้มาสัมผัสหรือว่าได้มาถามภายในของตัวเราเองนะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุหนึ่งนะคะ ที่วันนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่เราได้รู้จักตัวตนของเราได้ตื่นรู้นะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าใครได้มาเจอคลิปของอาจารย์นะคะ อาจารย์บอกได้เลย ถ้าวันนี้คุณเป็นเหมือนอาจารย์ เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ โดยที่เรานะคะ ขั้นที่1เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณไปดูคลิปนะคะ อันแรกของอาจารย์เลยนะคะ การนั่งสมาธิ การฝึกฮิวนะคะ คุณทำไปเลยค่ะ อาจารย์จะตั้งว่าฝึกฮิวนะคะ 599 ทำไมต้อง 599 อ่ะ อันนี้อยากจะเป็นคลิปหน้าจังเลยอ่ะ แต่ไหนพูดไปละ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ 599 นะ ฮิว 599 ของอาจารย์ก็คือนะคะ ฝึกนะคะ รอบแรกเนี่ย เราก็พูดก่อนนะคะ ตามคลิปเลย แล้วก็พูดฮิว 5 ครั้ง พอพูดฮิว 5 ครั้งแล้วนะคะ ก็จะมีคำพูดนะคะ คุณก็ฮิวอีก 9 ครั้ง พอ 9 ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีอีก ให้คุณพูดอีกนะคะ พูด ตามนั้นนะคะ แล้วก็ ฮิวอีก 9 ครั้ง แล้วคุณก็นั่งสมาธินะคะ เพื่อสื่อสารกับ Higher Self ของคุณ คุรุของคุณ คุณสามารถนั่งสมาธิแล้วคุณสามารถถามได้เลยว่า วันนี้ฉันต้องทำยังไง วันนี้ให้อะไรฉัน แล้วฉัน มีคำถามอะไรเพื่อเลย ทุกท่านก็ถามไปได้เลย นั่งสมาธิประมาณ 5-10 นาที แค่นี้เองจบแล้ว ง่ายไหม ง่ายมากเลย แต่ถามว่าถ้าคุณต้องการจะศึกษาคุณก็ไปดูเลยในYouTube ของครูบาอาจารย์ใครท่านไหนคุณก็ไปดูเลยนะคะ แต่อาจารย์บอกเลยวันนี้อาจารย์ดูพอแล้วค่ะ ระยะเวลาที่อาจารย์ดูใน YouTube นะคะ เป็นวันๆ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมานั่งสมาธินี่แหละค่ะ แต่อาจารย์จะนั่งเพื่อคุยกับ Higher Self ของตัวเอง แล้วท่านต้องการให้อาจารย์จะมาไลฟ์หรือจะมาพูดนะคะ ให้กับทุกท่านฟังในหัวข้อไหน อันนั้นทุกท่านก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ และในระหว่างวันนะคะ ถ้าทุกท่านนะคะอาจจะเกิดตื่นนอนนะคะ ก็ฝึกฮิว 599 ของอาจารย์นะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็ฮิว 599 เนาะเป็นอันว่ารู้กันนะคะว่า 599 ของอาจารย์คืออะไรเนาะ แล้วในช่วงระหว่างวันนะคะถ้าเกิดว่าคุณแบบ อยากจะถามหรืออยากจะมีคำพูดอยากจะสื่อสารกับผู้รู้ของคุณนะคะคุณก็ นั่งแบบลืมตาก็ได้ลืมตาแล้วก็ฮิวในใจฮิวในใจแล้วคุณก็ถามนะคะคุณก็ถามไปเลยว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเครียดเรากังวลดูซิว่าครูรู้จะให้คำตอบของคุณมาแบบไหนยังไงนะคะนั่นแหละค่ะคุณก็สื่อสารไปนี่เลยค่ะสรุปสุดท้ายทั้งหมดทั้งชีวิตนะคะอีกไม่กี่วันอาจารย์ก็อายุ50แล้วนะคะผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วก็ยังเพิ่งจะได้มารู้เลยว่าการที่คุณอยากจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะไม่ต้องไปอะไรเยอะไม่ต้องไปพิธีการอะไรเยอะแค่ฝึกคิว599ก็จบแล้ว นะคะอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่อาจารย์จะมาบอกกับทุกท่านนะคะคลิปนี้อาจจะนานที่สุดเลยนะคะจากที่ อัดคลิปต่างๆมาเนาะอันนี้ก็จะ ยาวนิดนึงนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะว่าวันนี้อาจารย์ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดมันเป็นประสบการณ์ให้กับเรานะคะแต่วันนี้เราสรุปท้ายเราก็มาเจอแล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือการ สร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้และที่สำคัญ ทุกอย่าง มันจะช่วยให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะเรื่องเงินหรือเรื่องสิ่งที่เราต้องการอิสรภาพของชีวิตนะคะมันก็จะมีเกิดกับอาจารย์แน่นอนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะนานนิดนึงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพูดกันต่อนะคะว่าจะเป็น ในหัวข้อเรื่องแบบไหนอย่างไรนะคะแต่วันนี้นะคะต้องขอฝากทุกท่านนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณฤมลไอริสไพ่ยิปซีนะคะหรืออาจารย์ณฤมลนะคะสอนอาชีพอิสระนะคะในมิติที่3หรือบนโลกใบนี้ให้ทุกท่านมีอิสรภาพในชีวิตนะคะ กดนะคะแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อที่ให้อาจารย์นะคะได้ทำคลิปหรือว่าการจะทำ คลิปต่างๆเนาะให้เป็นตัวตนที่แท้จริงของอาจารย์นะคะแล้วก็จะทำให้แบบมันไหลลื่นมากกว่านี้นะคะอันนี้ก็เพิ่งเป็นการเริ่มต้นจะเป็นวันแรกที่เรารู้สึกว่าวันนี้เรามีความสุขที่ได้ออกมาไลฟ์แล้วก็ออกมาทำคลิปให้กับทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ณฤมลต้อง บอกกับทุกท่านนะคะว่าวันนี้ เรา อยู่ที่เดียวกันเนาะ แต่อาจจะ เหมือนมิติที่3บนโลกใบนี้มันอยู่คนละที่แต่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ถ้าท่านใดนะคะตั้งใจฟังอาจารย์แล้วสัมผัสนะคะ สัมผัสจากการพูดนะคะหรือตั้งใจฟังอาจารย์นะคะเราจะสื่อสารกันนะคะเหมือนจะเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานเดียวกันนะคะแล้วก็จะสื่อสารกันได้ ตลอดไปนะคะแล้วอาจารย์ก็ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ตลอดเวลาเสมอๆนะคะแล้วอาจารย์ก็จะพัฒนาแล้วก็จะมีคลิปดีๆจากผู้รู้ของอาจารย์นะคะมาแบ่งปันให้กับทุกคนอีกนะคะรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วยังไงนะ เดี๋ยว นี่ว่าสวย บ๊ายบายค่ะ